ฝันเห็นปลาแต่ไม่ได้จับปลา ผู้ใดฝันเห็นปลา แสดงว่าช่วงนี้ดวงของคุณกำลังจะดี อาจจะมีโชคลาภเข้ามาหรือโชคนั้น อาจจะแค่ผ่านเราไป การเสี่ยงโชคก็อาจจะมีโชคด้านนี้บ้าง แต่ไม่ควรเสี่ยงเยอะ เพราะในความฝัน ไม่ได้จับปลาแค่เห็นเฉยๆ ทางด้านการเงิน การงานผู้ใดที่ฝันเห็นปลา การงานช่วงนี้กำลังไปได้ดี ไม่มีปัญหาติดขัด หรืออุปสรรคใดๆ ยิ่งผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือการค้าขายนั้น ช่วงนี้ธุรกิจเป็นช่วงที่รุ่งโรจน์ อาจทำกำไรได้เยอะขึ้น และด้านการเงินนั้น จะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ทำอะไรก็ดวงขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ด้านความรัก คนโสดช่วงนี้มีคนแอบชอบคุณอยู่แต่เขาไม่กล้าแสดงออกให้คุณรู้ คุณอาจจะรู้อยู่ว่าเป็นใคร ถ้าคุณโอเคกับเขาก็ลองเปิดใจคบกันดู ส่วนคนมีคู่ให้ระวังอาจมีปากเสียงทะเลาะกัน ซึ่งอาจเกิดจากเรื่องเงินเรื่องทองเป็นได้ ด้านสุขภาพ ผู้ใดเจ็บป่วยอยู่มีโรคประจำตัว โรคนั้นกำลังจะหายหรือทุเลาลง อาการจะดีขึ้นกว่าเดิม ให้คุณดูแลสุขภาพให้ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ โรคภัยต่างๆ ก็จะหายไปเองเลขเด็ดเลขนำโชค 28 87 88 287 877 788